สวัสดีตาป้อสวัสดีนุ่นแก้มครับขอบคุณหัวใจบนหัวผมด้วย พี่ป้อ13เล่นกี่ทุ่มวันที่13เขาเล่นกัน เขาเล่นไวนะเพราะว่า ลิเกหลายด้วย เขาเรียกว่าลิเก แม่โมปะทะเมืองโอ่งพี่น้อง มาดูกันเยอะๆนะพี่น้องจะได้เห็นแบบพระเอกกรุงเทพคนดีมีแต่น้ำใจเนี่ยเขาให้ฉันมาเล่นกับบนกับเขาเนี่ย บุญวาสนาฉันไหมเนี่ยแกดูเถอะขอบคุณนะพี่นุชพี่แนทพี่นุ่นแม่สมัย แม่น้ำหนึ่งขอบคุณมากๆฉันไม่ได้มาฉันก็นอนที่นอนบุ๊บอยู่บ้านน่ะ ที่นอนเป็นหลุมแล้ว ฉันนอนอ่ะ ไม่มีงานเลยไง น้องลูก นุน้องลูกแนทมาดาเนี่ยนะป้อครับผม ไอ้ข้างล่างเขาก็มีการถ่ายทำอะไรกันอยู่นะพี่น้องเขาจัดอะไรแหละสถานที่อะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปลงไปให้ดูนะ อยู่บ้านใครตาป้อฉันอยู่ที่เขาแสดงกันเนี่ยอยู่ตรงที่แสดงกันเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลยนะ ก็อย่าลืมมาเข้าไปเป็นด้อมผมด้วยนะแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ซื้อสูตร ซื้อแล้วเขาซื้อเตรียมไว้ให้แล้วพี่น้อง แกจะได้มาดูฉันใส่สูทแล้วพรุ่งนี้ แต่รองเท้าฉันไม่มีเดี๋ยวฉันต้องไปหาซื้อรองเท้าก็พรุ่งนี้ก็สำเพ็ง พี่ป้อแป้ทานข้าวหรือยังทานแล้วฉันทานข้าวเต็มไปหมดเลยเนี่ย สวัสดีค่ะคุณพี่สุดหล่อขอโอ้ยหมิวสวัสดีด้วย ตัดคลิปมาฝากเด้อโอเคจ๋าคิดถึงพี่ป้อมากไม่เห็นหน้านานเลยตัวเต้าอ้วนสวัสดีด้วยครับ เหนื่อยไหมสู้ๆนะคะโอเค ขอบคุณครับขอบคุณดอกกุหลาบแล้วหัวใจบนหัวผมด้วย ป้อดังใหญ่ยังไม่ดังผมยังไม่ดัง จะมีวันนั้นไหมให้ฉันอยู่อย่างนี้แหละอย่าให้ฉันดังหลายเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณครับด้อมชื่ออะไรด้อมผมมาชื่ออะไรอ่ะเข้าไปในโปรไฟล์ฉันเดี๋ยวแกจะเห็นเอง นะป้อหล่อเทตป้อร้องเพลงอะไร ฉันร้องเพลงเปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง ตอนแรกเขาฉันขอไอ้นี่แล้วเขาไม่ให้ฉันร้องออกศึกข้านึกแต่รบ แต่รบ จบศึกข้านึกแต่รักเจ้าเท่านั้นมือกองกระโดดถีบผม บอกมึงไปลองไก่ๆไปว่า ขอเข้าด้อมด้วยนะคะโว้ยยินดีมากๆเลย เป็นบุญวาสนาคนไหนเข้าไปในด้อมผมนี่เหมือนบุญวาสนาผมนะ ได้มีพี่น้องอยู่ในด้อมผม